อ้ายนี่ละบ่มีเงินคำมีแต่ไข่หำสองหน่วยนี่ละอ้ายนี่ละบ่มีเงินทองมากองให้น้องโอโยอาญารถใหญ่อ้ายนั้นบ่มีมีแต่เวฟจีนคันเดียวนี่ละชีวิตละบ่มีหยังดีมีแต่หนี้สินมาอยู่มายาเด้อนางเด้ออาเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ
อืม
ว่าพื้นข่อยเว้าเมื่อวานนี่ บางคนก็อาจจะตีความหมายว่าข่อยเว้าภาพรวม ขนาดข่อยเว้าไปก็ยังบ่เข้าใจ เกิดมาเพิ่งจะเคยได้ยินนี่แหละ ว่าคนติดบูโร อ่า ซื้อเงินสดว่าซั่น คะแนนว่าบ่เข้าใจความหมายที่จะมาถามกัน คนที่ติดบูโรดินะคนที่เขาติดบูโรนะ ยากที่จะ มันยังมันยังที่ไปผ่อนไปดาวนะยากที่เขาที่ให้อนุมัติความหมายของข่อยนะ
บ่มีเครดิตบัดนี้นะ
นอกจากมีเงินสดแล้วไปซื้อเอา อันนี้ข่อยเว่าผิดหม่องใดข่อยถามสุดเจ้าหน่อยเด้อ อืม คนที่เขาติดบูโรไปกู้ธนาคารก็ยาก อืม จะผ่อนบ้านผ่อนรถก็ลำบากมันก็แล้วแต่ว่าคนที่เขาอยากอนุมัติอีกของแบบนี้นะ
อืม
เขาก็เลยว่านอกจากมีเงินสดแหละ ซื้อเอาคนที่ติดบูโรแต่ว่าบาทนี้ยามใดแล้วเขาสิมีเงินสดไปซื้อเอาราคาเป็นล้านเป็นแสนนั่นเข้าใจบ่
อืม
เออ นะเจ้าของบริษัทเขาให้มาขี่นี่ถือว่าดีมากๆเลยนะแสดงว่าเป็นคนที่มีเครดิตเป็นคนน่าเชื่อถือได้ว่าซั่นซะ เออ เนาะ แม่นบ่พี่น้อง ไอ้คนที่บ่มีเครดิตนะมีแต่ซื้อเงินสดอย่างเดียวพวกบ่มีเครดิตนะ พวกติดบูโรนะ ซื้อเงินสดอย่างเดียวบัดนี้ยามใดบัดสิหาเงินซื้อเงินสดได้บัดนี้กูถามแน่บัดนี้เพื่อสิได้นี่ สิบ่เฒ่าจนหีงอกพุติ เออ
ผลไม้เอามานี่